สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกับสถานที่ที่มันแปลกอีกแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน พี่
ตอนนี้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นซอมบี้แล้วมันมีแค่พวกเราอ่ะกับเพื่อนอีกไม่กี่คน ที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ แต่ว่า
พี่ออกมาเร็ว
เราอ่ะ ต้องหนีออกจากเมืองนี้ให้ได้แหละทุกคน
สองคนแค่สองเดี๋ยววิ่งเข้าตามพี่อย่าเพิ่งนะ
โดยการใช้รถไฟ ตรงไหนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟแล้วครับทุกคนแต่ว่า
ไม่เจอซอมบี้นะ
ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องใช้ถ่านหินไหมอ่ะทุกคน
เพิ่มอ๋อ
อุ้ยเขาเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นช่องเชื้อเพลิงเราต้องไปเอาอะไรก่อน
ไม่รู้
ไปขายทองก่อนเหมือนเดิมว่าไงอ่ะ
โอ้ย50 บาท โอ้ย
โดนขโมย โดนมีขโมยแล้วครับไม่เป็นไรไปด้วยกัน อันนี้อะไรพวกเอาไปขุดอะไร
ไม่พวกมันตีซอมบี้ได้
ตีซอมบี้ได้
ตรง
เอ้ย อาวุธของเรามีทั้งพลั่วนะครับทุกคน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอาวุธเยอะเลย
อุ้ยหัวอุ้ย อุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะกระสุนเก็บให้หมดเลยแต่เราต้องซื้อไหมตัวเนี้ย
จะเอาไปขาย
ซื้อไม่ได้
ตัวนี้เราเอาไปทำอะไรอ่ะกระสุนอ่ะไอตัวเนี้ยเราไปขายเหรอหรือว่ายังไง
ไม่อยากเอาไป
หรือว่าเอ้าแล้วไม่เก็บเหรอลูก
เอ้ามันหล่น
แล้วถ้าพี่หมิงไม่เก็บเอาพี่หมิงจะยิงยังไงอ่ะ
อ้าว
อันนี้คืออะไรหยิบ เก็บเหรอเอาไปเก็บเอาไปขึ้นบนรถเหรอหรือไปยังไงพี่โย ฮะ
เอ้ามันก็หายไป
เอาดูในกระเป๋าที่มันมีอะไรบ้างกระเป๋าเรา มีอะไรบ้างตอนนี้มีกระเป๋า เราก็จะมาเอาถ่านเตรียมอาวุธแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ บนรถก่อนนะทุกคนบนรถไฟอ่ะ มันก็ต้องมีถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงด้วยนะ
แบบคนดัง
มันมีเหมือนมันมีลวดต่างๆด้วยอ่ะ
ซื้ออาวุธก่อนเอาทำไมถึงซื้ออาวุธไม่ได้
ขึ้นไม่ได้มันเอามาไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปซื้อนี่ก่อน
เดี๋ยวต้องซื้ออะไรหรือเปล่า
นี่ไงได้
ไม่มีอะไรก่อน
ได้ยัง ได้ยังแต่เหมือนมันไม่พอนะพี่หมิง
ตรงนี้ได้กี่กิโล11 กิโล
ได้ 11กิโล ถ่านหินของเราวิ่งได้ประมาณ11กิโลงั้นเราต้องใช้เชื้อเพลิงจากซอมบี้แล้วป้าว่านี่ถ้ามันเอามาต่อไม่ได้
ไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้เอามาด้วยทำไม
ไปเอาหนังสือพิมพ์ก่อนมาป้องกัน
โอ้ โหย ป้องกันอะไรล่ะ
ก็ตรงนี้ก็
กระดาษหนังสือพิมพ์นี่นะป้องกันซอมบี้
ใช่
มันป้องกันซอมบี้ได้เหรอกระดาษหนังสือพิมพ์
ป้องกันได้ ขนาดมันป้องกันลูกสุนได้เลย
จริงเหรอ
ใช่อย่าเพิ่งนะ
แล้วเมื่อกี้มันหายอะไรอ่ะ
ไหนเก็บอะไร
อ๋อนี่เหรออาการซอมบี้เหรอ โอ้งั้นเราตั้งไว้ด้านข้างได้ไหมกันมันเข้ามา ใช่ ถ้ากันไว้มันก็จะเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่หยกฉลาดอ่ะทุกคน กระดาษหนังสือพิมพ์บ้านอะไรอ่ะเจ้าอันหนักอันใหญ่ขนาดนี้
โอ้ย
ไม่ใช่ เราไม่มีปืน
แล้วทำไมเราไม่ไปเอาปืนล่ะ
ซื้อ
ปืนซื้อ
ปืนมันซื้อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่เข้าไม่ได้แล้วซอมบี้เพราะซอมบี้ยังไม่เป็นไปเลยไปเลย
มันมืดแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย โอ้
รอดูจอดด้วยนะ
ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ ดูข้างนอกมันน่ากลัวมากเลยทุกคน โอ้ ทางเส้นนี้มันช่างเปล่าเปลี่ยวและเดียวดายมากเลยครับน้องๆ
เฮ้ยไม่เสียง
แล้วถีบทำเพื่ออะไรพี่โยก โอ้โหมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย
ป้องกันให้ไม่กลัว
โอ้มันจะไม่เงียบใช่ไหม
เวลาร้อง เนี่ยมันน่ากลัวเฮ้ย
ขี่ผ่านไปเลยนะเฮ้ย
อุ้ยแดงๆนะมันคืออุ้ย
ไม่ได้
วิ่ง
เฮ้ยผีกระสือ
มาคือหมาป่าก้าม
หมาป่าก้าน หมาป่าก้าม
ไป
แย่แล้วทุกคนตอนนี้
ขี่รถไปเลยอ่ะ
รู้สึกว่าซอมบี้เต็มไปหมดเลยพี่หมิงดูอ้อมๆดูด้านข้างหน่อย มีซอมบี้ไหม พี่หยกดูซอมบี้สิข้างหลังพี่หยกไปดูข้างหลังสิ พี่หมิงขับรถอยู่
เฮ้ยไม่เข้าเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่กล้า
ไปเลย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 
ดูด้านข้างหน่อยสิพี่หยกอ่ะ
ไปเลย
ไปได้ยังไงมันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
แย่แล้วครับทุกน้องตอนนี้เชื้อเพลิงเราหมดเราต้องออกล่าซอมบี้แล้วอาวุธเรามีอะไรบ้าง
อ้าว
ใช้มี
แย่แล้วพี่หมิงมีแต่พวกปืนก็ไม่มีพี่หยกมีอะไรมีกีตาร์เอากีตาร์ไปฟาดเขาไหม
เฮ้ยซอมบี้
เจอแล้วเราต้องฟาดเข้ามาเป็นเชื้อเพลิงพี่หยก พี่หมิงพวกใช่นั่นแหละอาวุธเรา
หายไปแล้ว
ต้องออกไปฟาดเลยไปฟาดเลยพี่หยกเจอไหม
ไง
ฟาดได้หรือยัง เอ
อุ้ย้เชือก
ย ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามา
มา
เราต้องไปถึงเส้นทางปลายทางเราให้ได้นะทุกคน พี่หยกซอมบี้เหรอน่ะหรือพี่หยก
ว้าย
พี่หยกเห็นไหมเนี่ย พี่หยกเอากีตาร์ทุบเขาจริงเหรอ
ไม่เอาขั้วไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปเลย
พวก แย่แล้วทุกคนนี่แหละมันเป็นผลของการใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย
อันนี้ไป
อุ้ย
อาวุธเลยไม่ได้เลยมีแต่พวกกับกีตาร์อะไรก็ไม่รู้
อุ้ยไปนี่ไป แวะบ้านไปแวะบ้าน
โอ้โห
มืดจนมองไม่เห็นเลย
มันมืดมากเลยครับทุกคนตอนนี้ร้อนเช้า
เกียร์หมด
หมดเกลี้ยงเลย ตัวเดียวใช้ได้นิดเดียวเองพี่โยก
มันอยู่ตรงบ้านน่ากลัว
โอ้โหไม่ได้เรื่องอะไรเลยอุ้ยเช้าแล้วทุกคน
เฮ้ยเช้าแล้วไป เช้า
ตอนนี้มันเช้าแล้วจะได้มองเห็นหน่อย พี่โยกเปิดทางอีก มันต้องปิดขึ้นมาหน่อยนะพี่โยก
ไปเลยไปล่าไปล่าไปล่าซอมบี้
เผื่อเขาเข้ามานี่ ไปล่าซอมบี้ครับทุกคนตอนนี้ ไปล่าซอมบี้ด้วยการใช้พั่วแล้วก็ไหอะไรกีตาร์อะไรก็ไม่รู้โอ้ยปวดหัว
ให้ซอมบี้มันออกไป
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
มันมาแล้วเอาไหเคลี้ยงเลย เคลี้ยงไหนะเอ้ย
ดูแล้วเฮ้ยมีเก้าอี้ด้วย
ตุยเย่แล้วตุยเย่แล้วโอ้ชักกระเดวกระเดวเลย โอ้
อันนี้มันสามารถเป็นเชื้อเพลิงได้
เก้าอี้นี้ใช่ไหม
ใช่
ไปลากขึ้นไปให้หมดเลย ลากขึ้นไปไว้บนรถให้หมดเลยพี่โยก
ซอมบี้ลอยได้
เออไปลากไปก็หนูเป็นคนอุ้มเข้าไปอ่ะ ยังไง
หมดแล้วมันมีหมดแล้ว
อยู่ในบ้านหลังนั้นหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เขาอยู่ไม่ได้
โอ้โหกระเดียวกระเดียวเลยเอาอะไร อะไรเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย
โอ้ย
โอ้ซอมบี้เลยสรุปว่าซอมบี้เขาตุยเย่ยังไง
ดูได้แล้ว อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวเอานี่ไปเชื้อเพลิงไว้
อุ้ย อะไรหายเหรอ โอ้หายก็จะทิ้งเหรอ หรืออะไรมันอยู่ในไหอ่ะ
อย่าเพิ่งนะ
ปิดก่อนสิเด็กๆปิดก่อนปิดก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่ง
กันเหนียวกันเหนียวเผื่อซอมบี้มันเข้ามามันกระโดดเข้ามานี่ตุยเย่เลยนะ อุ้ยบ้านหลังนั้นไฟไหม้ไงทุกคน
ไฟไหม้เพราะซอมบี้ทำ
อีจริงเหรอ แต่ตังค์พี่หมิงเหลืออยู่20 เหรียญนะพี่หยกพี่หยกเหลือไหมเหลืออยู่ 10 เหรียญ10
เหลือ 10 บาท
เหรียญแล้วจะไปทำอะไรอ่ะทีเนี้ย
เร็ว
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะออกรถต่อ
อย่าเพิ่ง
พี่หยกไปไหนเนี่ย เสร็จหรือยังพี่หยกอ่ะ
แล้วไปเลยไปเลย
พอเวลานั้นพี่หยกก็จะดึงลงมาเหรอ
เอา
หยุดไหมบ้านนั้นน่ะ
หยุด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 
เฮ้ยบ้านหลังนั้น
มาดิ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 
เหมือนมันจะมีซอมบี้อยู่นะครับทุกคน
เฮ้ยจะไปไหนลูก
เฮ้ยรอพี่หยกก่อนพี่หมิง
มีซอมบี้ด้วย
เฮ้ยมีซอมบี้พั่วเตรียมพั่วเลย
ว้า
ช่วยพี่อะไรเลย
โอ้ ยพี่หมิงไม่ยอมช่วยเลยช่วยเก็บศพนี่ไง
ว่ามันหายไปแล้วของลูก
เฮ้ย มันสูนปืนด้วย
เฮ้ยเอามาพี่หยกแล้วมีปืนไหมล่ะ
เอาให้หนูด้วยนะสองอัน
มันไม่มีปืน
พี่หยกเอามาเผื่อน้องด้วยนะ
ไม่มี
มีแต่ลูกกระสุนแต่ไม่มีปืน
เฮ้ยลูกปั้นมีค่า
ลูกปั้นมีค่าเหรอเอาใส่ไหใส่ไห
ไว้ มันขายได้เยอะนะ
เฮ้ยมีเงินด้วยมีเงินด้วยเอาเงินด้วย โอ้เก็บใส่ไหโอ้ไหนี่เอาไป
เฮ้ยไม่ก็สูนปืนด้วยเดี๋ยวขอ
อุ้ยมีปืนด้วยป่ะปืนใช่ไหม อุ้ยตอนนี้เรามีอาวุธแล้วครับทุกคนมีเงินด้วย
เลย
ไปเก็บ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  เก็บให้หมด
มาดิ
เก็บตอนนี้พี่หยกเก็บหมดแล้วครับทุกคน พอแล้ว
มันเยอะมาเลย
เอาไปเอาใส่โอ้โหเต็มไหแล้วตอนนี้พี่หมิงไปพี่หมิงรอพี่หยก
เดี๋ยวมันจะพูดนะ เดี๋ยวเอาสมิงไปก่อนเลย
เอาซอมบี้ขึ้นไปก่อนพี่หมิง ลากเขาใช่
พี่มีปืนแล้ว
กด พี่หมิงก็ขึ้นไปสิลูก ใช่ ใช่เอาเข้าไปข้างในไปเป็นเชื้อเพลิงเราไป เอาทิ้งเข้าไปนั่นแหละ
ไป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 
ตอนนี้เราวิ่งได้กี่กิโลแล้วตอนนี้ดูดิวิ่งได้กี่กิโล
เฮ้ย
อุ้ย 4,000 กว่ากิโลแล้วทุกคนโอ้โหไกลมากไปตอนนี้เราออกเดินทางได้
4,000 ถ้าเจอหมู่บ้านผ่านไปเลยนะไม่ไหว
ใช่ไหม
มันต้องกระท่อมเล็กๆถึงจะไหว
ใช่ไหมพอก่อนนะเพราะว่ากระท่อมใหญ่มันซอมบี้เยอะใช่ไหม
เอานี่ต้อง อยู่มีปืนแล้วไม่กลัวแล้ว
จ้ะแต่มิงมิงไม่มีอะไรเลยอ่ะแบ่งให้มิงมิงหน่อยดิ
เอ้า
มิงมิงมีพั่วไหม
จอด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 
อ่ะจอดก่อนมิงมิงจอดก่อน
เหนื่อยแล้ว
ต้องเอาพั่วพี่หยกต้องสละพั่วให้น้องหน่อยนะนี่
เอามาเอาพวกดิ
อ่ะพี่หมิงไปพั่วพี่หยก
ไปรับ
ไปรับใช่ได้แล้วพี่หมิงมีอาวุธแล้วทุกคน
โอ้ มา
เตรียมพร้อมแล้วพี่หยกก็มีปืน ไม่กลัวแล้วตอนนี้
ตุลลี่มาสิตุลลี่
แล้วด้านไงเขียวๆไอ้ซอมบี้มันมาแล้ว2
โอ้โห
3 ตัว มันไม่ใช่2 ตัวนี่น้องๆมัน3 ตัว พี่หมิง พี่หมิงอะไรเนี่ย
โอ้ เยอะจัด
พี่หมิง
เยอะมากเยอะมากโอ
อื่นที่พี่หมิง
้ ไม่ได้
แย่แล้วบ้านเล็กๆทำเด็กๆตุยเย่ทุกคน โอเคครับทุกคน ในที่สุดพี่หมิงกับพี่หยกก็ตุยเย่ก็นึกว่ามันจะง่ายที่ไหนได้มันมาตั้ง3 ตัวเนี่ยเรียบร้อยเลย จบเกมโอเคครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AmmGames ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย